สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้มาพบกับ ลุงพลคนเวียงจันทน์นะครับ กับ โคกหนองนาสไตล์บ้านๆครับลุงพลคนเวียงจันทน์นะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านมาเป็นเวลาเกือบ1 ปีแล้วนะครับ ที่ ได้ ลงให้ทุกท่านได้ชม ก็จะมี ไก่นะครับ เลี้ยงไก่ แล้วก็ปลูก มะพร้าวปลูก ต้นมะม่วงอะไรต้นมะม่วงได้ทานแล้วนะครับ แต่ต้นมะพร้าวเห็นไหมครับเพื่อนๆต้นมะพร้าวยัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มีแต่ต้นตะไคร้นะครับ ตะไคร้นี่เยอะมาก ตะไคร้นี่ เยอะมากเลยตะไคร้นะ ก็มีเป็ด ปลาก็ค่อนข้างยังไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ ประมาณ 2-3 นิ้ว เป็นปลานิลปลาทับทิม ปลาหมอเนี่ยน่าจะหมดแล้วครับ ปลาหมอนี่ลง 1,000-2,000 ตัวน่าจะหมดแล้ว เพราะว่ายังไงครับ <laughs> ตอนที่ฝนตกมันไปกับฝนแล้วครับ มันออกไปเป็นกิโลแล้วครับ ไม่รู้มันไปได้ยังไง เป็นกิโล พวกปลานิลครับ ก็มะม่วงตะไคร้รกมากครับ ตะไคร้ว่าจะเอาออกไปขายอยู่ ไม่รู้ว่า หน้าฝนเนี้ยตะไคร้ราคา ได้ไหมครับ ใครเท่าไหร่นะครับ หมื่นละเท่าไหร่ หรือว่า กิโลละเท่าไหร่ เขตไหน บอกกันด้วยนะครับ มานะครับ เอาหัวอาหารนะครับ เอาหัวอาหารในการเกลือนะครับ ให้อาหาร โดยหัวอาหารไม่ใหญ่นะครับ ตอนนี้เราหันมาเอาฮัมนะครับ เราหันมาเอาฮัมในการ ให้อาหารปลาแทน แล้วจะเตะเจ้าลุงครับ แล้วจะเตะเจ้าลุงลงไปให้ปลากิน เจ้าปิ๊บด้วย แล้วก็พี่เตี้ยด้วยนะครับ มีพี่เตี้ยพี่ปิ๊บแล้วก็ เจ้าลุงนะครับ ครับ บ้วนกันใหญ่เลยครับ ปลา ตรงนั้นครับเมื่อเพื่อนเห็น ตอนนั้นก็จะมี เจ้าเป็ดนะครับ เจ้าเป็ดอาบน้ำ เป็ดเรา ไม่ออกแม่แพร่ลูกนะครับ ออกแม่แพร่ลูกมาปั๊บเจ้าลุงจัดการนะครับ กัด ตาย เจ้าลุงกัดตาย เลยอยู่ แค่ตัวคนเดียว ครับเจ้านี่ครับ เจ้าลุงนี่อันตราย เป็นคนกัดเป็ด กัดเป็ดกัดไก่นะครับ มีเท่าไหร่มันกัดหมด ถ้าเจ้าลุงมันไม่กัดเนี่ย โอ้ หลายร้อยนะครับ หลายร้อยชีวิต หลายร้อยตัว แต่เจ้าลุงมันจัดการหมด ช่วงนี้หญ้าขึ้นเยอะนะครับ เลยไม่ค่อยได้ตัดหญ้า ตัดแต่เป็นบางที่ กล้วยครับ กล้วยเพิ่งขึ้น กล้วยเพิ่งขึ้น ต้นหนึ่ง สองต้น เราจะลองเดิน เดินเลาะไปดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะบ้างนะครับ ปิ๊บมาปิ๊บ พี่เตี้ยนะครับ เป็นตัวสำรวจ เตี้ยกับเจ้าลุงเป็นตัวสำรวจที่พาเราไป นั่นก็คือต้นมะไฟนะครับ ต้นมะไฟขนุน นี่กระถิน มะม่วงครับ ตอนนี้มะม่วงก็ขึ้นเยอะแล้วนะครับ มะละกอต้นนี้ครับ แจบครับ มะละกอต้นนี้ ไม่ใหญ่ไม่โต เท่านี้ตายแล้ว เดี๋ยวจะตัดทิ้งครับ ดูไผ่ เราจะไปดูไผ่ว่าเป็นยังไงบ้าง มะม่วงครับ ก็โตพอสมควร ก็จะเดินไปดูไผ่ที่เอามาปลูก เป็นยังไงบ้าง สงสัยตายหมดแล้ว ไผ่ หน่อไผ่หน่อบงนะครับ มะม่วงครับ โดนไอ้พวกนี้จัดการหมดแล้ว ไผ่บงหวานนะครับ เรียบร้อยนะครับ แจบหมดนะครับ ต้นมะม่วงครับ โดนไอ้พวกเครือพวกนี้จัดการหมด ไม่รู้จะโตหรือเปล่า อ๋อ ไปไหนแล้วนะครับพี่เป็ด ตอนนี้ไม่รู้ว่าปลาใหญ่หรือเปล่าครับ อะไรดำๆนี่มด หรือว่าลูกฮวกหรืออะไร อากาศร่มๆหน่อยครับ มีลมพัดเย็นอยู่ นี่ครับ โอเคนะครับ พามาดูแค่นี้ เดี๋ยวยังไงมีอะไรไม่เป็นยังไงแนะนำกันหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ 1 ปีได้แค่นี้ครับ ถือว่ายังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ เดี๋ยวรอดูกันใหม่ปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปนะครับ ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงด้วย โอเค ปีนี้สวัสดีครับ